8ไม่มีของนะคะลูกค้าแต่ถ้าเป็นตะกร้า7เนี่ย ได้ของเลยถ้ากรุงเทพและปริมณฑล 1-2 วันนะคะได้ของนะต่างจังหวัดประมาณ3วันไม่เกิน5วัน3วัน4วันได้เลยนะของตะกร้า7นะคะจะเป็นตัวนี้นะคะลูกค้า ตัวด้านหลังเนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นตะกร้า7นะคะของ Xiaomi เอ้ยไม่ใช่พูดผิดของ Iris ohyama ของญี่ปุ่นค่ะน่ารักสวยแอจะยกขึ้นมายังไงดีอะยกตัวนี้แล้วกันเนี่ย บังไหมคะ แต่มันจะไม่มีค่าฝุ่นบอกนะคะทุกคนก็จะเป็นการปรับระดับพัดลมได้4ระดับนะคะมีการตั้งเวลาเปิดปิดได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้าข้างหน้าเป็น magnet นะคะเป็น เขาเรียกว่าเป็นหน้ากากแบบเปิดได้เลยอะค่ะทุกคนเป็นเหมือน magnet อะ เราจะใช้คำว่าอะไรแม่เหล็กแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> มันติดตัวนี้ เอาละอ่ะแอร์เปิดหน้ากากให้ดู เนี่ยค่ะ ฟิลเตอร์เขาจะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นฟิลเตอร์สี่เหลี่ยมสีขาวแบบนี้เลยแล้วก็มีคำว่า hepa H13 นะคะแล้วก็ Iris ohyama ของญี่ปุ่นค่ะลูกค้าความหนาของฟิลเตอร์ประมาณ1นิ้วครึ่ง1นิ้วครึ่งหนามากๆนะคะด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะตัวพัดลม ลืมปิดนะคะ ตัวพัดลมนะคะ ใหญ่ ทำความสะอาดโดยการดูดฝุ่นนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะทำความสะอาดโดยการดูดฝุ่นนะคะ ตัวนี้ 4,290 ส่งเลยมีของเลยนะคะมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะ มีมาตรฐานมอก.เราด้วยนะคะด้านหลังจะมีหมายเลขมอก.ให้ ใส่ง่ายใส่ง่ายถอดง่าย ง่ายทุกรุ่นนะคะจริงๆแล้วง่ายทุกรุ่นนะไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวแอร์ขอเอียงนิดนึงนะคะพอดีว่าเขามาส่งน้ำแข็ง คอนโด 23 ตารางเมตรเอาตัวเล็กได้นะคะ สามารถกรอง PM 2.5 ได้ทุกรุ่นนะคะเพื่อนๆอนุภาคที่เล็กที่สุดที่เขาทำได้ก็คือ 0.3 ไมครอนสำหรับตัวเล็กนี้นะประสิทธิภาพการกรอง PM 2.5 นะคะจะอยู่ที่ 99.97% แต่ถ้าเป็น H13 จะเป็น 99.99 นะคะการกรอง PM 2.5 จะละเอียดขึ้นมากกว่า 97% นิดหนึ่งนิดหนึ่งทุกคนค่ะแล้วก็ตัวไส้กรองเขาถ้าเปรียบเทียบกันตัวบนจะหนาแน่นกว่านะตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นใยของตัวไส้กรองอะค่ะตัวด้านบนจะหนาแน่นกว่าเยอะเลยเหมือนกันแล้วข้างบนตอนนี้เขาตรวจจับเป็นสีแดงไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเห็นไหมคะเซนส์เขาไวมากๆนะคะตัวหัวสี่เหลี่ยมอะเซนส์ไวมากนะ ถ้าหากว่าลูกค้าแบบ เขาเรียกว่าไงดีอะคือแอมไม่แน่ใจว่าคอนโดที่ลูกค้าอยู่กันกี่คนเนาะเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นไหมคะเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นไหมถ้าเกิดว่ามีน้องๆด้วยน้องเบบีด้วยนะคะแอร์ก็อยากจะแนะนำให้เลือก H13 ไปเลยเนาะก็คือใช้แบบ ปลอดภัยระยะยาวได้ ละเอียดสุดอย่างเงี้ยค่ะ ล้ำด้วยละเอียดด้วยปลอดภัยด้วยสบายใจทั้งคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแล้วมันสามารถที่จะเปิดปิดสั่งงานผ่านมือถือได้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่นะคะ ความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัวด้านบนใช้ได้ทั้งคู่นะ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ 23 ตารางเมตรเป็นคอนโดนะคะ เป็นคอนโดถ้ามีห้องเดียวใช้ตัวนี้ได้ แต่ถ้ามี 2 ห้องทำทุกอย่างไม่ใช่2ห้อง ถ้ามีห้องเดียวแล้วทำทุกอย่างในห้องเดียวอะค่ะแอนแนะนำเป็นตัวบนนะคะ เช่นรองเท้าก็อยู่ใกล้ๆเตียงนอนสมมตินะ รองเท้าที่เราใส่ถุงเท้าหรือผ้า ตะกร้าผ้าที่เราถอดออกอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันคือมันเป็นห้องเดี่ยวเป็นสตูดิโอห้องเดียวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็จะแนะนำให้เลือกตัว H13 ไปนะคะ เพิ่มตังค์นิดนึงแต่ว่าก็คือประสิทธิภาพของตัวไส้กรองเขาอะค่ะ มันจะละเอียดกว่าหนาแน่นกว่า เยอะกว่าฟอกได้ไวกว่าแบบนั้นนั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องนอน 23 ตารางเมตร มีแค่เตียงนอนกับตู้เสื้อผ้าค่ะ เอาตัวด้านล่างได้ทุกคนนะคะ คือปัจจัยมันไม่เยอะใช่ตัวด้านล่างก็เอาอยู่นะคะ ห้อง 40 ตารางเมตรตัวด้านบนนะคะ ห้อง 40 ตารางเมตรนะคะเพื่อนตัวบนจะอยู่ในห้องที่ 25 ตารางเมตร แต่ไม่เกิน 43 ตารางเมตร เลือกตะกร้าที่ 4 ตัวเลือกที่ 1 ชื่อโฟไลท์นะคะ